สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคน สบายดีตอน อ่า ใกล้จะเที่ยงแล้วกันเนาะพี่น้อง <coughs> ก็มื้อนี้บ่าวเอื้อก็สิออกมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นหยังบ่าวเอื้อจั่งหายไปเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันก็เกิดเรื่องอิหยังหลายหลายอย่างเนาะ ที่เมื่อก่อนบ่าวเอื้อก็บ่กล้าเว้า จนถึงทุกวันนี้ก็คิดไปคิดมาแล้วก็เลย อิหยังสิเกิดก็ให้มันเกิดเนาะพี่น้อง แล้วแต่กรรมแต่เวร แล้วแต่ อ่า <coughs> มันสิเป็นไปเนาะ มื้อนี้บ่าวเอื้อก็เลยมานั่งถ่ายคลิปอยู่ อ่า น้ำ แม่น้ำนี่ แม่น้ำขึ้นหลายเนาะพี่น้อง ให้ทุกคนได้เห็นด้วย ก็เนาะ สิเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ที่บ่าวเอื้อออกมาจากบ้าน เกิดเรื่องขึ้นเพราะหยัง อิหยังจั่งใดเนาะ ก็คือเรื่องแรก แรกแรกเลยเนาะพี่น้อง ก็มี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาเริ่มช่วยเกี่ยวกับการช่วยเหลือเนาะ บ่ขอเอ่ยชื่อ พอมันเข้ามาได้สักพักหนึ่ง รู้สึกว่ามัน อ่า หลายหลาย น่าจะประมาณปีหนึ่งเนาะ ที่มันเข้ามาเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือแรกแรกก็ถือว่าโอเคเนาะ ดีเนาะพี่น้อง สักพักหนึ่งก็ มันก็เกิดการแบบว่า อ่า เข้ามาหึงหวงเนาะ หึงหวง อยากได้เรา เออ แต่ แต่บางคำก็บ่าวเอื้อก็อาจสิใช้คำผิด ก็ขอโทษขออภัยก่อนแล้วกันพี่น้อง หึงหวง หึงหวงแล้วก็แบบว่าเราอยากไปนู่นนี่นั่นก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เห็นช่วงหลังหลังบ่ บ่าวเอื้อบ่ค่อยไปไสเนาะ ที่ถ้าไปแล้วมันก็จะมีเรื่องเนาะ เออ ไอ้เราก็อยู่ อยู่ไปแบบว่าอดทนเนาะ สักมื้อหนึ่งคนเรามันก็ต้องระเบิดเนาะพี่น้อง แบบอดทนมาละ อดทนมานานแล้วมันก็จะระเบิดอีกทีหนึ่งเนาะ <coughs> มีเรื่องมีราวกันมาได้สักพักหนึ่งเนาะพี่น้อง บ่าวเอื้อก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ แต่ว่าก็สิออกมาให้เล่าให้ฟังประมาณคร่าวๆเนาะ ก็คือเขามาทำบุญเนาะ คร่าวๆ หึงหวง อยากได้ เออ ไอ้เราก็ อืม บ่ได้อยากได้ดอกพี่น้อง ก็คือถามว่าทำไปก็หนึ่งก็เพื่อบ้านด้วยเนาะพี่น้อง เสียสละเพื่อบ้าน แล้วก็มันก็เกิดอาการแบบว่าหึงหวงกันขึ้นมา ถึงขั้น ถึงขั้นได้ตบตีกันเนาะ ถึงขั้นได้ตบตีกันเนาะพี่น้อง ได้ตบตีกันประมาณสองสามครั้งเนาะ ถามว่าแรงบ่ก็บ่ถึงขั้นว่าเจ็บช้ำดำเขียว แต่ก็ได้ ได้ลงมือไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยสาเหตุนั้น ตั้งแต่นั้นมาบ่าวเอื้อก็ไล่กลับบ้านเนาะ ไล่กลับบ้านแล้วก็บ่าวเอื้อก็ ก็อยู่บ้านถ่ายคลิปปกติทั่วไปนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเกิดสักพักช่วงหนึ่งเนาะ พวกเฟซพวก ไลน์ เนี่ยบ่าวเอื้อก็บล็อก บล็อกถิ้มไปเบิดแล้ว อิหยังหลายหลายอย่างก็คือเว้าเคลียร์กันไปหมดแล้ว แต่ว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่บ่ค่อยฟังไผ เอ้อ แบบรูใดรูนั้น อยากได้อิหยังก็ต้องได้ อิหยังประมาณนี้ ซึ่งมองว่า แม่นจั่งใดล่ะพี่น้อง เว้าก็บ่ถูกเนาะ เข้ามา เข้ามาใน ในทำนองแบบตั๋ว ตั๋วทุกสิ่งทุกอย่าง โกหกทุกอย่าง เอ้อ โกหกเราทุกอย่างเนาะ แล้วบัดทีนี้ก็เลย บ่าวเอื้อก็เลย อ่า อยู่ถ่ายคลิปกับ อ่า กลุ่มเพื่อนเนาะ สักพักหนึ่ง ก็ใช้เวลาประมาณเดือนนี้แหละพี่น้อง <coughs> หลังจากที่ตีกันแล้วก็ไล่เมือเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเต็มเต็มนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เพิ่นก็มาบาดนี้ ว่าเอาของมาถวายพระ ทั้งทั้งที่ในใจเนี่ยบ่าวเอื้อว่ามาหาบ่าวเอื้อเองเนาะพี่น้อง คือถ้าสมมุติว่ามาถวายไอ้แท่นพระจบ เพิ่นก็สิกลับ แต่นี่คือโวยวายวุ่นวายกับญาติพี่น้องบ่าวเอื้อทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง แล้วก็หมู่เพื่อนที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็เข้าไปวุ่นวาย เข้าไปจ้อไปจี้มไปถาม จนคนอื่นเขารำคาญอะ เออ ประมาณนั้นเนาะ หลายหลายคนก็แบบว่ามัน มันรำคาญอะพี่น้อง เข้าใจบ่คำว่ารำคาญไหม คือแบบ เออ จ้อจี้มอิหยังกะด้อกะเดี้ยนะ ชีวิตคนเราเนาะ บาง บางทีมันก็ต้องการอิสระแม่นบ่พี่น้อง ที่แบบหวงห้ามนู่นนี่นั่น แบบญาติพี่น้องก็ ก็ ก็สิเข้าใจบ่าวเอื้ออยู่เนาะพี่น้อง บางคนก็อาจสิยังบ่รู้ บ่าวเอื้อก็ออกมาจากบ้านโดยที่บ่ได้บอกทุกคน ก็บอกแค่เอื้อยเป็นบางคนว่าเราบ่อยู่แล้วเด้อเนาะพี่น้อง อยู่ไปก็ ก็เห็นหน้ามันก็รู้สึกว่ายิ่งเห็นก็ยิ่งโกรธยิ่งแค้นทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ เออ เขามาเฮ็ดกับเราเนาะ เขามา มาตบมาตีเราแล้วรู้สึกว่ามัน มันเห็นกันบ่ได้ ใช่ เมื่อก่อนบ่าวเอื้อยอมเนาะ ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง แบบยอมเขากดขี่ข่มเหงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แบบสักพักหนึ่งมันก็เฮ็ดให้เราแบบบ่ไหวแล้ว เออ ก็เลยออกมา ถามเรื่องความฮักละกันเนาะพี่น้อง กะความฮักของบ่าวเอื้อก็เมื่อก่อนก็เคยมีปัญหาครั้งหนึ่งเนาะ เคยได้แยกกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วบัดทีนี้มันก็เลยเกิดเรื่องตัวนี้ขึ้น ก็ถึงขั้นว่า ถามว่า อ่า เกือบ เท่ากับว่าเราเลิกคุยกันประมาณเดือนปลายๆเนาะ เท่ากับว่าเกือบเลิกนั่นแหละพี่น้อง <coughs> อ่ะ เนาะพี่น้อง ก็คือประมาณผมเลิกกับแฟนผมประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็กลับมาดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง หลายๆเรื่องเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเอื้ออาจสิเว้าบ่เบิด เว้าคร่าวๆประมาณนี้ก่อน บ่อยากเว้าหลาย ถ้าสมมุติมันจั่งใดมาก็เนาะ คือมันมีการเคยขู่ ขู่ฆ่า ขู่เอากรรไกรจะมาแทงเราเนาะ เคยมีจุดจุดนี้ หึงหวงบ่อยากให้ไปหั้นไปนี่ บ่อยากให้ไปไส ไปไหนไม่ได้ อิหยังประมาณนี้เนาะ มีช่วงสัก สักพักหนึ่ง คือสิแม่น คือสิแม่นมักแรงหั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าเอื้อคือบ่ได้มักเลย ที่ทำไปก็หนึ่ง เพื่อหมู่บ้านเนาะ ที่อดทนเพื่อหมู่บ้าน ก็หมู่บ้านก็ ก็เห็น เห็น เห็นความดีเนาะ ที่ว่าเราทำลงไปก็เขาเจ้าก็ช่วยเท่าที่สิช่วยได้ แต่ว่าที่หนีออกมาก็บ่อยากเห็น บ่อยากพ้อ ที่ ที่บ่ได้ลงคลิปก็บ่อยากให้เขามาตามเนาะ ถึงขั้นสิมาตามบ่าวเอื้อเดะพี่น้อง ขนาดว่าหนีออกจากบ้านแล้วอะ ยังสิ สิมาหา สิมาตาม แต่ว่าเพิ่นบ่รู้ทางเฉยเฉย พ่อแม่เขาก็สิรู้หรือบ่รู้ก็อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้อง อาจสิรู้แหละ เขาถึงปล่อยให้ลูกเขามา โดยที่ทางนี้บ่ต้อนรับ แต่ก็มา มาโดยที่บ่าวเอื้อก็บ่ได้ยุ่งวุ่นวายเลยเดะพี่น้อง พอรู้ว่าเขามาก็ไปเลยเนาะพี่น้อง เก็บเสื้อผ้าหนีตั้งแต่คืนนั้นเลย คือเราเป็นแบบ คนที่เคยแบบมีบาดหมางกันแล้ว แล้วมัน มัน มันบ่อยากเห็นหน้า มันแบบบ่อยากเห็น บ่อยากเว้า บ่อยากอันนี้กันเลยนะ ถ้าหนีได้ก็หนีไปเลย ก็ดีคือกันเนาะพี่น้อง ปล่อยให้ทางในบ้านแล้วก็ทางครอบครัวบ่าวเอื้อ ปล่อยให้นายบ้าน ทางบ้านเพิ่นเป็นผู้เคลียร์เนาะ อืม ก็น่าจะเคลียร์นั้น ทางบ้านเคลียร์ก็จริง แต่ว่าคนน่ะ มันเป็นคนที่แบบว่าสูสี คืออยากได้อิหยังต้องได้อะ ประมาณนั้นน่ะ มันก็เลยแบบ เว้าบ่ถูก บอกบ่ถูกพี่น้อง เราก็เลยหนีออกมาเนาะ มื้อนี้ก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่วัดพี่น้อง ลมเย็นเย็น แม่น้ำ แม่น้ำหยังเกาะ
เซบั้งไฟ
แม่น้ำเซ แม่น้ำเซไหลรวดรวดพี่น้อง ถือว่าน้ำขึ้น ทางด้านหลังนี่ ที่บ่าวเอื้อเปิดในหัวข้อคลิปเนาะ ก็คือน้ำเซขึ้น ก็เลยมาทะ มานั่งอยู่ในริมแม่น้ำ ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับรู้เกี่ยวกับชีวิตของบ่าวเอื้อเองเนาะพี่น้อง หนึ่ง เรื่องแฟนเราก็บ่ได้อยู่นำกัน ห่างกันมาประมาณปีหนึ่ง ปีปลาย <coughs> มันก็เลยเกิดเรื่องตัวนี้ขึ้นมา พอมันเกิดเรื่องตัวนี้ขึ้นมาบ่าวเอื้อก็ยอมรับเนาะว่า <coughs> ยอมรับว่าเรา เราผิด เราขอโทษเนาะพี่น้อง อันใดที่เราเฮ็ดผิดพลาดไปก็ขอโทษหมู่เพื่อน อ้ายเอื้อยน้อง เพื่อนฝูง เพื่อนสนิททั้งหลายเนาะ ก็ขอโทษที่แบบว่าเราก็บ่ได้อยากให้มันเกิด แต่มันก็เกิดเนาะพี่น้อง นั่นแหละ ก็จะประมาณนั้น แล้วก็เรื่องแฟนเนาะ บ่าวเอื้อก็คืนดีกับแฟนแล้วพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ยอมออกกล้องมื้อนี้ เขาบอกว่าให้เจ้าเคลียร์ปัญหาตัวนี้ให้มันจบซะก่อน เขาถึงสิออกกล้องกับบ่าวเอื้อเนาะพี่น้อง เมื่อก่อนก็อยู่นำกันเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มันมีปัญหากันนิดหน่อย บ่าวเอื้อก็เลยแยกกันอยู่ หนึ่งก็เพิ่นก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นเนาะ บ่าวเอื้อก็สองมาก็เกรงใจเอื้อยเนาะ ที่ ที่อยู่นำ ที่อยู่ อยู่ซนกับเอื้อยก็ถามว่าเกรงใจบ่ก็เกรงใจ แต่มันก็ เราบ่มีเงินเนาะพี่น้องที่จะไปสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่ ก็พยายามทำ YouTube นี่แหละพี่น้อง เพื่อที่จะให้ชีวิตดีขึ้น เพื่อจะได้มีเรือนมีซานพอได้อยู่นำกันเนาะ แต่ถามว่าลงไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันก็ ก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง คันลงไปก็ ก็อยู่นำเอื้อยอีกคือเก่า มันก็เกิดอาการเกรงใจเนาะ มันแบบบ่คัก ขนาดบ่าวเอื้อ ขนาดตัวบ่าวเอื้อเองอยู่ผู้เดียวก็ยังแบบเกรงใจ ที่มาอยู่ มาอยู่ทุกวันนี้ก็เกรงใจนะ เกรงใจพ่อเกรงใจแม่เพิ่น แต่เราก็อาจสิอยู่บ่โดนเนาะพี่น้อง สิอยู่จักเดือนก็ยังบ่รู้ ที่มานี่ก็ได้ และบ่าวเอื้อก็สิมาถ่ายคลิปบรรยากาศอยู่บ้านเพิ่นให้เห็นเนาะว่าบ้านเพิ่นเป็นแนวใด บ้านเราเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าความแตกต่างก็สิแตกต่างกันหลายเนาะพี่น้อง อย่างเช่น มื้อวันห่อข้าวสากบ่าวเอื้อลงมาวัดก็ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ แบบเฮ็ดหยังบ่ถูก แบบ เออ ห่อข้าวบ้านเราเฮ็ดแบบนี้ แต่ทางบ้านเพิ่นเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง มันก็แตกต่างกันเนาะ แล้วก็ปูปลานาน้ำเนาะที่อยู่ใน อ่า ไร่นาตะกร้าของเพิ่นก็ถือว่าหลายเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวมื้อใดบ่าวเอื้อมีเงินมีคำก็สิไปซื้อพวกอุปกรณ์เนาะ เกี่ยวกับ อ่า ทำมาหากินเนาะ อยู่ในไร่ในนา มองเอย แห ส้อนไซ เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำมาหากินเกี่ยวกับปลาเนาะ ก็อาจจะไปซื้อ แต่ก็พังเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ได้เงินได้คำซะก่อนเราจั่งสิไปหาซื้ออุปกรณ์หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง พังเบิ่งเงินเดือนก่อนว่ามันสิออกให้บ่ เพราะว่าเงินเดือนเดือนนี้ของบ่าวเอื้อเองบ่ออกพี่น้อง บ่ถึงร้อยเหรียญ บ่ออก แต่ว่าเดือนถัด ถัดไปนี่น่าจะถึงอยู่เนาะ ก็อาจสิออก แต่ก็ขอบุญขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่บ่เคยถิ้มบ่าวเอื้อเนาะ หลังจากที่ อ่า ไปถ่ายคลิปนำกันโดน แล้วก็มันก็มีช่วงหนึ่งที่เราบ่ได้ไปถ่ายกับเพิ่น ก็เป็นช่วงจังหวะที่เขาเจ้าห้ามบ่ให้ไปไสเนาะ อยู่แต่เรือน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ่ายคลิปกินข้าวอยู่ในเรือน ก็บ่ค่อยได้ไปไส บ่ได้ไปเล่นกับหมู่เพื่อน มันก็เป็นอาการที่แบบว่า อ่า หลายหลายคนก็อาจสิอ้ำอึ้ง มือแบบ เออ เดิมๆ ไม่อยากดูแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ ก็เลย พอสักพักหนึ่งมันก็มีเรื่องขึ้นมา บ่าวเอื้อก็ เออ ไหนๆกูก็บ่ บ่สนใจละ มันยังไงเขาก็บ่ได้เกื้อเลี้ยงเราจนว่าเราเป็นที่พึ่งพอใจที่แบบ เออ เป็นเสือนอนกินว่าซั้นไป อืม เราก็ต้องออกมาทำมาหากินเนาะพี่น้อง ออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชม แล้วก็เราก็ได้เงินจาก YouTube ที่เพิ่นจ่ายให้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็หลายคนเนาะที่ทักเข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ บ่าวเอื้อก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง แล้วก็ หมู่เพื่อนนั่นแหละพี่น้อง ถ้าบ่มีหมู่เพื่อน ถ้าบ่มี เอฟ ซี เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้ บ่าวเอื้อก็ มันก็ อย่าง อย่างที่ว่านั่นแหละเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่าวเอื้อก็ยอมรับว่าคุยกับพี่คิว ยอมรับว่าคุยกับพี่คิวแล้วมันก็รู้สึกว่า เออ เรา เราปลอดโปร่ง เรารู้สึกว่า เออ เราก็แบบ ไม่ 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 ไม่ใช่คนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนี้ เออ หลายๆคนก็เคยผ่าน สิอุดอู้อยู่แต่ใน ในรูเนาะพี่น้อง แบบเราก็ นี่มันเป็นบ้านเมืองเราเดะ ถ้าสมมุติว่าเขาสิมา อ่า ตบตี สิมาฆ่า หรือว่าสิมาอิหยังก็ มันเป็นบ้านเมืองเราเนาะ ถ้าเขากล้าเฮ็ดก็ ก็ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง กฎหมายบ้านเมืองเราก็อาจสิมีอยู่นะ บ่แม่นว่าสิมาเป็นต่างชาติเข้ามาแล้วก็สิมาข่มเหงเต็งเต็กเราเนาะ แต่บ่าวเอื้อก็แจ้งความไว้แล้วล่ะพี่น้อง แจ้งความไว้แล้ว ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามาตบตีเกี่ยวกับทำร้ายร่างกาย บ่าวเอื้อก็สิแจ้งเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันได้แจ้งไปแล้วรอบหนึ่ง ถือว่าอันนี้เลือบรอบที่สองก็สิได้แจ้งไว้เนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติบ่าวเอื้อตายหรือว่าเป็นหยังขึ้นมาก็น่าจิ สิบ่มีไผเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเอื้อบ่เคยมีศัตรูกับผู้ใด บ่เคยมีเรื่องบาด บาดหมางหรือว่าเกี่ยวกับ แบบเรื่องแบบเล็กเล็กน้อยน้อยก็คือบ่เคยมีเนาะ บ่าวเอื้อบ่เคยเก็บขึ้นมาคิดเกี่ยวกับเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วกันเนาะพี่น้อง บ่ขอ บ่ขอเอ่ยชื่อ เพิ่นเข้ามาในทำนองแบบทำบุญก็จริง แต่ว่าหวังผล อันนี้ก็น่าจะนะ คือหวังผลจากเรานะ หวังจากเรา บ่แม่นหวังจาก อ่า ผู้อื่น ที่มาก็คือ อย่างเช่นมานี่ ที่บ่าวเอื้อหนีออกมานี่ก็แค่ของเล็กเล็กน้อยน้อย แค่ส่งมาแค่นี้ก็คนอื่นก็ไปถวายได้เนาะพี่น้อง แต่นี่บ่ยอม มาเอง มาเอง เฮ็ดให้ทุกคนวุ่นวาย เจาะจี้มถามเกี่ยวกับบ่าวเอื้อจนทุกคนเขารำคาญ บ่าวเอื้อก็เลยหนีออกมาอยู่กับแฟนเนาะพี่น้อง นั่นแหละ ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้อง อืม เป็นคลิปหน้าละกันพี่น้อง บ่าวเอื้อสิออกมา อ่า ถ่ายคลิปกับแฟนเนาะพี่น้อง แล้วก็จะเล่าเรื่องชีวิตการเป็นมาบ่าวเอื้อกับแฟน อยู่กินกันมาจักปี มีการทะเลาะบาดหมางกันมาจักปีเนาะพี่น้อง ก็หลายหลายคนเพิ่นก็อาจจะยังบ่ได้ยิน หลายหลายคนก็อาจจะได้ยินเนาะ หลายหลายคนก็เรียกร้องอยากให้มาถ่ายคลิปฝั่งนี้เป็นยังไงอะไรยังไง ให้แบบเปลี่ยนบรรยากาศ เออ หลายหลายคนเนาะ <coughs> เราก็นี่แหละพี่น้อง การไปมาก็ใช้เงิน ที่บ่าวเอื้อหนีออกมานี่ก็ยืมเงินเขาเจ้า ยืมเงินเขาเจ้าออกมา เพราะว่าเงินเดือนบ่าวเอื้อมันบ่ออก บ่ออกแล้วเราก็บ่มีเงิน แต่ว่าเราอยากหนีปัญหาตัวนี้ เราเคลียร์ เราคุยไปจนบ่รู้ว่าสิเว้าสิคุยอิหยังไปมากมายแล้วเนาะพี่น้อง คือแบบเว้าจนแบบทุกสิ่งทุกอย่างเราเว้าออกไปเบิดแล้ว จบแล้ว บล็อกแล้ว แต่เขายังบ่ยอม แบบค่อนข้างที่แบบ กูไม่ยอม กูไม่ยอมมึงนะ เออ กูจะต้องเจอมึง กูจะต้อง เอ่อ อยู่กับมึง กูจะมาง้อมึง อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นทำนองแบบเว้ากับเอื้อยก็มาอีกรูปแบบหนึ่ง เว้ากับเราก็รูปแบบหนึ่ง เออ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ค่อนข้างเป็นคนโกหกหลอกลวงทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้อง ที่เข้ามาในชีวิตก็ตั๋วเนาะ เอฟ ซี ก็อาจสิรู้เนาะ บ่าวเอื้อก็บ่อยากเอ่ยชื่อ <sighs> เบิ่งแล้วเนี่ยพ่อแม่เขาเจ้าก็คือสิเอาบ่อยู่แล้วอะ เพราะว่าใหญ่ ใหญ่แล้วก็น่าจะคิดได้เนาะคนเรา แต่เขายังคิดบ่ได้ไง ถึงขั้นเขาไล่ ถึงขั้นเขาบ่ต้อนรับแล้ว ก็ยังที่จะมาจนได้ บ่าวเอื้อก็ยอมรับเนาะว่าผิดพลาด ผิดพลาดหลาย มองคนที่แบบ เออ เรามองคนแบบบวก บวกแบบบ่มีลบอะ คือแบบ เออ น่าจะดีนะ แบบทำบุญ เข้าวัด อะไรงี้ มันก็แบบ เราก็บ่ได้เอะใจไงทุกคนแบบ ก็เคยคุย ก็คุยธรรมดาทั่วไปเนาะพี่น้อง ก็ถือ ถือว่าเคยให้ความหวังเขาบ่ก็ อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะ บางคำพูดก็อาจสิหลุด เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่บ่าวเอื้อเลิกกับแฟน เลิกไปแล้วบ่าวเอื้อก็กลับมาง้อคือเก่าเขา เขาก็ยอมรับเนาะว่า คือเราเคยอยู่นำกันมาโดน เขาก็ให้อภัยบ่าวเอื้อเนาะ เพราะว่าครั้งหนึ่งคนเรามันก็ต้องมีการทำผิด ถ้าคนที่รักกันจริงมันก็ต้องให้อภัยกันได้แม่นบ่พี่น้อง อืม ประมาณนั้น อยากได้นั่นแหละในใจ อยากมาหา ประมาณนั้นพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย บางคำพูดก็อาจสิใช้บ่ถูก ก็ขอโทษเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิจบคลิปส่ำนี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ ถ้ามันสิเกิดก็ให้มันเกิดซะ ถ้ามันสิอิหยังก็ให้มันอันนี้ซะเนาะ
เลยนะเข้าเข้า
เราก็ต้องทำมาหากิน ต้องออกมาถ่ายคลิป
มันจะยอด
สิมุดหัวอยู่แต่ในรูมันก็เป็นคนที่แบบเหมือนเรากลัวมันมากเกินไป
พวกผมน่ะ
เออ เราก็
เออ
มีอ้ายมีน้อง มีพ่อมีแม่
กายมันแก่ขึ้นมาทางนึง
มีกฎหมายเนาะที่จะครอบคลุมเราได้
รอบแรก
ถ้าสมมุติกฎหมายจั่งใดก็ครอบคลุมบ่ได้แหล้วเนาะ หรือว่าเขาจะเอาปืนหรือว่าเอาหยังมาลักลอบฆ่าเกี่ยวกับทำร้ายร่างกายของบ่าวเอื้อเองก็นั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็สิมีแต่เขา เพราะว่าบ่าวเอื้อบ่เคยมีเรื่องกับคนอื่น มีแค่ครั้งนี้เนาะที่บ่าวเอื้อ <sighs> ยอมรับว่าตัวเองก็มองคนผิด มองคนผิดแรง คิดว่าเขาดี คิดว่าเขาคือสิบ่ตั๋วเราเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขาเข้ามานี่แบบ โอ้โฮ โกหกทุกอย่างทุกเรื่อง อืม เกี่ยวกับทำบุญก็ถามว่ามีอันนี้บ่ เพิ่นก็เป็นทำนองแบบว่า มี มีให้บ้างเนาะพี่น้อง แบบสมมุติเพิ่นโอนมา สมมุติอันนี้ อันนี้ อ่า ไปทำโบสถ์นะ สองแสน เออ พี่ให้ค่าน้ำ ห้าร้อย พันหนึ่ง อย่างเงี้ย มันก็ต้องมีค่าน้ำมัน มีหยังเนาะ เราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแม่นบ่พี่น้อง ก็บ่ว่าที่ทำ ทำบุญไปก็บ่ได้หวังว่า เออ อยากได้เงินได้คำดอก เราก็อยากช่วยบ้าน อยากช่วย อ่า ศาสนา เฮ็ดให้แบบครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เราแบบ เข้าไปทำแล้วมันเห็นเป็นรูปร่าง เข้าไปช่วย เข้าเป็น เป็นสะพานบุญให้ มันก็โอเค แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าสมมุติว่าเราทำแล้ว ทำแล้วบัดนี้มัน มัน มันมากับชีวิตเราเนี่ย มัน มัน มันมากระทบกับชีวิตเรานี่มันก็ ถามว่าอยากทำบ่ก็อยากทำ แต่ก็เรื่องทำบุญนี่สิบ่ถอยเนาะพี่น้อง เรื่องทำบุญนี่สิบ่ถอย แต่ว่ากับคนนี่อาจจะ สิบ่ให้เขามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตบ่าวเอื้อมากเกินไปเนาะ อืม ประมาณนั้นพี่น้อง บ่าวเอื้อก็สิเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนก็อาจสิยังบ่รับรู้ สิเปิดเผยเนาะ นั่นแหละพี่น้อง โอ๊ย เว้าแล้วก็ยาว ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ บ่าวเอื้อก็ออกมาเว้าชี้แจงให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังบางสิ่งบางอย่าง ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง ไปแล้ว รอติดตามคลิปหน้า บ่าวเอื้อสิออกมาพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตที่เราอยู่ด้วยกันกับแฟนเนาะ